ที่ให้กำลังใจแก้วตานะครับนะทิศนาชุนวันอย่างมากนะครับ แล้วผมพูดในหลายเวทีนะครับ ว่ากรณีที่ คุณทิศนาเนี่ยโดนวิพากษ์วิจารณ์ว่าสสพม่าอะไรบ้างนะครับ คุณรู้ว่าเขายืนหยัดกับเรื่องนี้ขนาดไหนนะเพราะข้อเท็จจริงสิ่งที่คุณทิศนาเสนอคืออะไรครับ คือการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างชาติครับ เพื่ออะไรฮะ เพื่อที่เวลาที่บางคน มนุษย์เรานะทุกเชื้อชาติชนชาติมีทั้งคนดีและคนไม่ดีถูกไหม เราไม่สามารถเหมารวมว่าทุกคนเป็นคนดีหรือคนไม่ดีได้แต่ระบบทะเบียนจะทำให้เราติดตาม คนที่ทำไม่ดีได้ และทำให้เกิดความปลอดภัยใน บ้านเมืองของเราเกิดความปลอดภัยต่อสาธารณะ นะครับและถ้าเกิดปรากฏว่าแรงงานต่างชาติอาจจะเป็นชาวเมียนมานะครับหรือเป็น ชนชาติใดก็ตามขึ้นทะเบียนเรียบร้อย เขาก็ไม่ต้องมาพึ่งบริการสาธารณะของเราถูกไหมเพราะเขาก็ต้องจ่ายเงินประกันถูกป่ะ งั้นถ้าเกิดเขาจ่ายเงินประกันสุขภาพเวลาเขาเจ็บป่วยเขาก็มีสิทธิ์ที่ต้องไปใช้บริการทางการแพทย์ที่เขาเป็นคนจ่ายถูกไหม เขาไม่ต้องมารบกวนเงินภาษีของพวกเราถูกป่ะ โดยเนื้อแท้ผมยังยืนยันว่าสิ่งที่คุณทิศนาเสนอเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ นะแต่ก็ถูกเข้าใจผิดก็ได้นะครับผมก็อยากจะพูดตรงนี้ว่า หลายครั้งที่เขาคุยกับผมเนาะมันเป็นตลกร้ายเนาะแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยพี่วิโรจน์ดูสิ คนยังมาว่าแก้วว่าแก้วเป็นสสพม่าอยู่เลย เฮ้ย แล้วเขาก็ยิ้มแหะๆนะครับแต่ผมอะมองตาของแก้วนะผมรู้สึกว่ามันเป็นความ เหนื่อยอะและท้อแท้ นะครับ สิ่งที่ทำได้ก็คือ ช่างมันแล้วก็สู้ต่อไปผมคิดว่าฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายที่ไม่ชอบคุณทิศนาอาจจะโจมตี คุณทิศนาผมคิดว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขาเป็นเรื่องของเขาแต่ผมคิดว่าผมอยากให้พวกเราทุกคนที่สนับสนุนพรรคประชาชนสนับสนุน การแก้ไขปัญหาเชิงระบบเข้าใจเจตนารมณ์ของทิศนาแล้วช่วยกันปกป้องเขาช่วยกันให้กำลังใจเขาแล้วผมยืนยันว่าทิศนาชุนวันเป็นสสที่ดีคนหนึ่งนะครับที่พรรคมีอยู่นะครับขอบพระคุณมากครับ
โรจน์มากนะคะ ได้ข่าวว่าไปพูดอย่างนี้มาในอีกเวทีหนึ่งใช่ไหมคะที่คุณอาได้แชร์เกี่ยวกับที่พี่วิโรจน์พูดก็ต้องขอบพระคุณมากๆที่ออกมาพูดถึงหลักการและเหตุผลนะคะแล้วก็ ที่เรายึดมั่นนะคะแล้วก็ การบิดเบือนข่าวเนี่ยก็เกิดขึ้นกับสสพรรคเรานะไม่ใช่แค่แก้วแต่ว่าทุกคนก็โดนมาโดยตลอดนะคะแต่ว่าแก้วอาจ จะเป็นกรณีที่ โดนหนักเป็นพิเศษเรื่องพรรคประชาชนพม่าช่วงนั้นนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่กำลังมีกระแสชาตินิยมนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณพี่วิโรจน์ที่ออกมาชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ขอบพระคุณที่มาวันนี้ด้วยนะคะพี่วิโรจน์ก็ถ้าไม่มีพี่วิโรจน์นะคะก็ พรรคเราเนี่ยก็จะไม่มีวันนี้แน่นอนนะคะเราต้องบอกว่าพี่วิโรจน์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในกำลังที่สำคัญตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่แล้วก็พรรคก้าวไกลแล้วก็เป็นหนึ่งใน สัญลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของพรรคเราเนาะ ก็